สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานก่อนฝนตก เพราะว่ารู้ว่าฝนตกนะคะ จะได้ไม่ ไม่เสียเวลา เพราะวันนี้จะไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกค่ะ เด็กๆเครียดนะคะ ว่า เครียดไหม อยู่บ้านเบื่อไหม อยากไปไหน วันนี้อากาศดีไหม ไม่ดีเหรอ ทำไมอ่ะ บอกก่อนทำไมอากาศไม่ดี แล้วตอนนี้อากาศดีไหม พวกหมอมาเห็นปลาคาร์ฟน่ะ เห็นไหมสีแดง เออนี่โยไดนะ โยไดง่วงนอนแล้วครับ เดี๋ยวจะต้องปั่นจักรยานกลับบ้านแล้ว อ่ะ นานาอยู่ไหนครับ นานา say hello หน่อยครับ นานา เดี๋ยวล้มลงไปนะ ไม่ฮัลโหลนะ Say hello เร็ว เออ เดี๋ยวหมอมาถ่ายเอาหน้ามาก่อน